แสงจันทร์นวลผ่องเหม่อมองแล้วสุขอุรากันหรือเปล่าก็ไม่ทราบได้ รู้แค่เพียงว่าด้านล่างน่าจะมีความสุขพอสมควร เมื่อไรไอ้สมถึกมันจะมาสักทีละเนี่ย นั่นนะสิลุงตุ๋ยข้าไม่เคยเห็นแกช้านะ โดยเฉพาะเรื่องตั้งสมาคมน้ำหมักด้วย พูดถึงก็มาพอดีเลยสงสัยตายยาก แต่ทว่าผู้ที่มาถึงใหม่อย่างพี่สมถึกเหมือนว่าจะมีอาการและสีหน้าที่ไม่ค่อยสู้ดีนัก เป็นอะไรไปเลยลูกพี่ นั่นน่ะสิลูกพี่ข้ายังไม่ได้กินเลยเหล้านะ เอ็งเป็นอะไรของเอ็งเหรอไอ้สมถึกฮะ โอ้ยข้าไม่ได้โกรธที่พวกเอ็งกินเหล้าก่อนข้าหรอก ก็นั่นนะสิว่าแต่เรื่องอะไรเหรอลูกพี่สมถึก โอ้ยก็เรื่องนี้มันเกิดตอนที่ข้ากำลังนอนอยู่นะสิ อยู่ดีๆรู้สึกว่ามีใครก็ไม่รู้มานั่งข้างๆข้านะนะ ข้าก็เลยตัดสินใจลืมตาขึ้นไปดู โอ้ยไม่รู้ว่าเป็นผีสางที่ไหนจะตะโกนไล่ก็ทำไม่ได้แถมยังมานั่งบนหน้าอกข้าเอาเล็บขบมาให้ข้าดมอีก สวดมนต์ไล่ก็ไม่ไปข้าก็เลยลองหลับตาดู โอ้ยแต่พอลืมตาขึ้นมาแค่นั้นแหละรู้เลยว่าข้าฝันนะสิ พี่สมถึกที่ต้องเผชิญกับตาเฒ่าที่ได้เอาเล็บเท้ามายันหน้าถึงกับต้องตื่นขึ้นมานั่งว้าวุ่น ทำยังไงต่อดีวะเนี่ย นึกไปนึกมาก็จำได้ว่าโบราณว่าไว้ถ้าฝันร้ายให้กลับหมอน โอ้ยทำไมมันนอนยากนอนเย็นอย่างนี้วะเนี่ยเอาวะเพื่อความฝันดี นั่นละเขาก็เลยตกหมอนคอเคล็ดอยู่นี่ไงเล่า ไม่น่าเชื่อว่าจะคิดได้นะลูกพี่เขาให้กลับอีกฝั่งไม่ใช่แล้วลูกพี่ไม่ใช่กลับขึ้น เออก็ตอนนั้นข้าคิดไม่ทันนี่เนาะเรื่องความเชื่อเนี่ยมันก็จริงอยู่นะโดยเฉพาะเรื่องคืนเดือนหงายนะ โอ้ยลุงตุ๋ยที่เขาบอกว่าจะเห็นผีใช่ไหมล่ะ ว่าแล้วข้าก็มีเรื่องจะเล่าให้ฟังนะเรื่องมันเกิดขึ้นมานานแล้วเดี๋ยวจะให้น้าแหบแกเล่าให้ฟัง กะปิกะมังกะทะกะตังของใดในโลกหากไร้ซึ่งสตังนั้นไม่มี สวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพผมน้าแหบหลอนก่อนเล่ารับหน้าที่บรรยายครับเรื่องนี้เกิดขึ้นมาหลายสิบปีก่อนในขณะที่เด็กหญิงเปิ้ลและบุญหลายอายุได้แค่สิบขวบเด็กทั้งสองมักจะไปมาหาสู่กันโดยเฉพาะบุญหลายชอบที่จะมาเล่นที่บ้านของเปิ้ลอยู่บ่อยครั้ง กระทั่งวันนี้ในขณะที่เด็กทั้งสองกำลังเล่นกันแม่ของเปิ้ลก็มาบอกให้บุญหลายกลับบ้านเนื่องจากใกล้จะมืดค่ำเด็กหญิงบุญหลายสายโลกสวยก็รับคำรีบหันหลังกลับเนื่องจากเป็นช่วงที่เข้าใกล้หน้าหนาวรวงข้าวสวยๆสองข้างทางก็โผล่มาให้เห็น เด็กหญิงบุญหลายก็เดินผ่านท้องทุ่งนาไปด้วยความสุขใจ ดวงตะวันโผล่เพลจวนจะมืดค่ำแต่บุญหลายก็นั่งชมนกชมไม้สองข้างทางไปเมื่อสายน้ำไม่รอท่าเวลาก็ไม่คอยบุญหลายจู่ๆดวงอาทิตย์มันก็ลาลับไปซะเฉยๆรู้ตัวอีกทีพระจันทร์ก็โผล่มาแทนที่เด็กหญิงบุญหลายก็ต้องรีบวิ่งจ้ำอ้าวกลับบ้านไป จนกระทั่งได้วิ่งมาหยุดที่กระท่อมปลายนาที่ที่มีชายชรากำลังนั่งอยู่ เมื่อบุญหลายเห็นชายคนนั้นก้มหน้าก้มตาเหมือนมองหาอะไรอยู่ก็อดสงสัยไม่ได้ได้แต่ถามไปเบาๆว่าหาอะไรอยู่แต่ก็ไม่มีเสียงตอบจึงตัดสินใจที่จะไปช่วยหามองหาอยู่นานก็ไม่เห็นว่ามีอะไรถามไปกี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่มีเสียงตอบมา อาศัยว่าแสงจันทร์ในคืนเดือนหงายพอจะมองเห็นอะไรได้บ้างจึงได้เงยหน้าขึ้นไปมอง ภาพของชายที่มีแค่เพียงใบหน้าได้โผล่มาให้เห็นแบบเด่นชัด ทำให้เด็กหญิงบุญหลายได้รู้สองคำตอบข้อที่หนึ่งที่แกไม่พูดก็คือว่าปากแกไม่มีและข้อที่สองก็คงจะเป็นของที่อยู่บนใบหน้าเพียงแต่ว่าลูกตาแกก็ไม่มีเหมือนกัน เด็กหญิงบุญหลายสายโลกสวยก็ถึงกับต้องวิ่งหน้าตั้งอวสานจบไปภายใต้แสงของดวงจันทร์ที่สว่างไสว เรื่องของลูกพี่มันไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะ โอ้ยขอกินน้ำก่อนคอแห้งเล่านานไปหน่อยแล้วไหนลองเล่าเรื่องของเองมาสิสมหน้า ใช่เหรอลูกพี่ข้ามานะแหบก็เป็นคนเล่ามากกว่านะ พี่สมถึกรู้จักแม่สาวหลอดไหมล่ะ โอ้ยสาวหลอดไทยบ้านใครไม่รู้จักเล่า งั้นข้าขอส่งต่อให้น้าแหบเลยละกันนะ ภายใต้แสงจันทร์นวลผ่องแต่คนข้างล่างก็คงจะไม่ได้มองขึ้นไปแน่นั่นก็คือแม่สาวหลอดสาวสองสาวสวยประจำหมู่บ้าน ท่าทางดีดะเหมือนกับว่านัดผู้ชายไว้และก็จริงดังว่าไอ้หนุ่มหน้าคมผมอยากโศกได้มายืนรอ ก่อนที่ทั้งสองจะได้นั่งหยอกล้อกันไปมาแล้วก็ถึงเวลาที่จะต้องแยกจากแม่สาวหลอดก็ได้หยิบยื่นของบางอย่างให้คงหนีไม่พ้นสตังค์หรือว่าเงินทองทั้งที่รู้ว่าไอ้หนุ่มคนนั้นตั้งใจมาหลอกแต่ก็เหมือนว่าได้จ่ายเงินซื้อความสุขไป ข้าก็นึกว่าผีหลอกนั่นนะสิ รู้ว่าหลอกแต่เต็มใจให้หลอกเนี่ยเนาะ นั่นสิลูกเพ่ เรื่องมันยังไม่ทันจบนะ ในขณะที่แม่สาวหลอดกำลังจะกลับบ้านเสียงบางอย่างที่เหมือนว่ามีคนขุดดินก็ได้ล่องลอยมาด้วยความอยากรู้อยากเห็นจึงได้ตัดสินใจเดินเข้าไปดูสายตาของแม่สาวหลอดที่ได้เห็นซิกแพคของชายหนุ่มที่ได้หันมากวักมือเรียกก่อนที่แม่สาวหลอดจะได้เดินเข้าไปอาสาเป็นผู้ช่วยขุด ขุดไปได้สักพักก็ได้เจอสิ่งที่ตามหานั่นก็คือใบหน้าของชายหนุ่มที่ดูละไม้คล้ายคลึงกับกองเชียร์ที่นั่งอยู่ด้านหลัง ถึงตอนนี้แม่สาวหลอนก็จำเป็นที่จะต้องออกวิ่งเพราะสิ่งที่โผล่ออกมาในคืนพระจันทร์เต็มดวง โอ้ยถึงว่าเป็นบ้าเป็นบอไปเลย นั่นสิลูกเพ่ งั้นพวกเองมาฟังเรื่องของข้าบ้าง เรื่องของพระธุดงค์ที่กำลังนั่งอยู่ในกรดก่อนที่จะมีชายคนหนึ่งนั้นเดินมานั่งก้มพนมไหว้และหัวก็หลุดกลิ้งลงมาบนพื้น จากนั้นหัวผีก็ได้เงยหน้าขึ้นไปมองที่พระโถลุงตุ๋ยแล้วพระก็วิ่งหนีตีนแตกไปเลยใช่ไหมล่ะแบบโกยทะโยมอะไรอย่างนั้นนะนั่นน่ะสินี่มันมุกเก่านะเนี่ยพี่สมถึกที่คอเคล็ดหันไปมองไม่ได้ได้แต่เหลือบตาไปมองแล้วก็หัวเราะออกมาโอ้ยลุงตุ๋ยเนี่ยเนาะเอาเรื่องเก่ามาเล่าซะได้ แต่ว่าพระที่ว่าท่านไม่ได้วิ่งนะสิเอาแล้วมันยังไงเล่า ท่านก็แค่หันหลังหนีไปนะสิแต่ไอ้หัวผีที่มันวางกับพื้นมันหันมาแทนส่วนพระนั่นก็หันมาด้วย แค่นั้นละข้าก็วิ่งหนีตีนแตกไงเล่า โถลุงตุ๋ยเล่าซะเห็นภาพเลยนะนั่นน่ะสิงานนี้มีเยี่ยวเล็ดกันบ้างละ เอาเล่าเรื่องผีมาก็เยอะแล้วถึงเวลาเอาเหล้าเข้าปากกันแล้วละ วงสุราหรือว่าวงเหล้าเคล้ากับแสงจันทร์ในคืนเดือนหงายก็ได้ดำเนินกันต่อไป ส่วนไอ้สมหน้าก็คงจะเป็นคนสุดท้ายที่เหลือรอดจากสงครามกลางวงเหล้าเดินเมามาจนถึงที่ที่ไม่ควรจะมา คืนเดือนหงายเขาว่าจะเห็นผีแต่ข้าไม่เห็นมีสักตัวถ้ามีตามข้ามาที่บ้านหน่อยนะเสียงคนเมาของไอ้สมหน้าที่มาพูดต่อหน้าของเจดีย์เก่าทำให้เจ้าของที่รีบตอบรับคำเชิญในทันทีและในค่ำคืนนี้ก็คงจะถึงคิวของไอ้สมหน้าที่จะต้องคอเคล็ดตามพี่สมถึกไปแน่ๆความเชื่อของคนโบราณที่เล่าต่อกันมาว่าในค่ำคืนเดือนหงายนั้นมักจะเห็นผีไม่รู้ว่าเป็นเหตุบังเอิญหรือว่าตั้งใจมาให้เห็นแต่ถ้าเป็นคืนที่ตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำอาจจะเป็นวันที่ปล่อยผีก็เป็นได้จึงมักจะมีคนที่ได้พบเห็นสิ่งที่เหนือธรรมชาติอยู่บ่อยครั้ง และสำหรับวันนี้ผมน้าแหบหลอนก่อนเล่าขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ทุกวันจันทร์และวันพฤหัสบดีเวลาสามทุ่มโดยประมาณขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชม สวัสดีครับ ก่อนจากกันไป ขอคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกได้โปรดคุ้มครองป้องภัยให้กับแฟนรายการจงอยู่รอดปลอดภัย และอย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือน จนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีครับ